ระบบท้องถิ่นดิจิทัล Digital Government Platform รู้ไว้ใช้ง่ายนิดเดียว แค่ปลายนิ้วสัมผัส ระบบชำระค่าธรรมเนียมขยะ และบำบัดน้ำเสีย
ระบบนี้ใช้อำนวยความสะดวกสำหรับผู้ที่ต้องการชำระค่าธรรมเนียมขยะ ไม่ว่าจะเป็นรายเดือน รายปี รวมถึงเช็คยอดค้างชำระ และสามารถดำเนินการชำระผ่านทางธนาคารในรูปแบบออนไลน์ ซึ่งมีวิธีการใช้งานดังนี้
เมื่อเข้าสู่ระบบ ให้ท่านใส่บ้านเลขที่ของตนเองและกดค้นหา จากนั้นระบบจะแสดงค่าบริการให้ท่านเลือก ค่าบริการที่ต้องชำระ และกดปุ่มชำระเงิน
ระบบจะแสดง QR Code ให้ท่านชำระเงินที่บัญชีเทศบาลตำบลกมลาไสยธนาคารออมสิน สาขากมลาไสยบัญชีเลขที่ 055-0001-77984
เมื่อชำระเงินแล้ว ให้ท่านกดแนบหลักฐานการชำระเงิน และกดยืนยัน จากนั้นระบบจะแสดงข้อมูลเสร็จสมบูรณ์ อย่าลืมประเมินความพึงพอใจให้ด้วยนะคะ
เพียงเท่านี้ท่านก็สามารถชำระค่าธรรมเนียมขยะและบำบัดน้ำเสียได้โดยที่ไม่ต้องเดินทาง เพียงแค่โทรศัพท์มือถือเชื่อมต่อกับระบบอินเทอร์เน็ต และสแกน QR Code นี้ได้เลย
เปลี่ยนแนวคิดพลิกรูปแบบการทำงาน มุ่งสู่เทศบาลดิจิทัล
ด้วยระบบท้องถิ่นดิจิทัล ตามโครงการเทศบาลดิจิทัล เทศบาลตำบลกมลาไสยอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์